บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันสร้างบุญสร้างกุศล ได้ทำประโยชน์ให้ตนเองและบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง เป็นผู้ที่ได้ สร้างความ ผาสุกให้กับตนเองเป็นผู้ปรารถนาจะได้รับสัจธรรมอันสูงสุด เป็นเรื่องของผู้มีบุญญาธิการ เป็นเรื่องของผู้มีสติเป็นเรื่องของผู้มีปัญญาเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นไปได้ยากสำหรับคนที่ไม่ได้เคยบำเพ็ญมาไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ และไม่มีความต้องการเพราะไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยไม่เห็นประโยชน์แห่งการที่จะทำ อุปสรรคในชีวิตให้จบไป ก็จึงเป็นที่มาของบรรดาดอกบัวที่มีคุณภาพต่างกัน บัดนี้หลายคนก็อาจจะเป็นผู้กำลังสงสัย ว่าจะทำอย่างไรให้ตัวเองนั้น ได้เข้าถึงธรรมจะมีวิธีการคิดมีวิธีการปฏิบัติและดำเนินชีวิตในลักษณะแบบใด นี่ก็เป็นปัญหาสำหรับหลายคนนั้นก็อาจจะมีอุปนิสัยความคิด ว่าเรามีความทุกข์มากมายเราอยู่กับความเดือดร้อนเสียหายเสียใจ มีความบอบช้ำในการ ดำเนินชีวิตมามากมายเราปรารถนาจะหาความสุขเราปรารถนาจะยุติในการทุกข์ทรมานเราเป็นผู้เพียงเข้าใจสั้นๆว่าถ้าเรานั้นไม่ต้องเกิดก็คงจะยุติลงได้นั่นก็เป็น ความถามที่เกิดขึ้นในใจแต่หลายคนก็ไม่ทราบว่าและจะทำอย่างไรถึงจะไม่เกิด และเหตุใดมันถึงต้องเกิดนี่ก็เป็นสิ่งที่ค้างคาบรรดามนุษย์ผู้ขาดปัญญา ก็จะมีแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ได้ตรัสรู้แล้วในอดีตก็จึงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วสรรพสัตว์นั้น มีคำตอบอยู่ในตัวเองแต่ไม่เคยค้นหาไม่เคยเข้าไปพิจารณาคำตอบนั้นไม่ต้องไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครถ้าเราได้พิจารณาตัวตนนั้นว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ประกอบไปด้วยกายและใจ การที่ประกอบไปด้วยกายและใจนั้นเราก็จะต้องมาหาความเป็นจริงพระพุทธองค์ก็เลยได้ทำให้เกิดความเข้าใจอย่างเด่นชัด ว่ามนุษย์นั้นมีกายก็เป็นเรื่องของการรวมตัวของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เรื่องของจิตใจก็มีอะไรบ้างเขาจะห้ามให้เรานั้นได้คิดตามได้เป็นผู้ <coughs> ตรวจสอบว่าเรื่องของใจนั้นเป็นเรื่องที่เราจับต้องไม่ได้แต่มีกันในทุกตัวตน เราทั้งหลายมีความสุขมีความทุกข์มีความไม่สุขไม่ทุกข์นี่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่เราก็จึงเป็นผู้จะต้องหวนกลับมาคิดว่าเวทนาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเราที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลามีอะไรบ้างหากเราเป็นผู้ใส่ใจสนใจเป็นผู้มีความละเอียดอ่อนเราก็จะเห็นว่าเรานั้นปรารถนาจะหาความสุขตลอดเวลา แต่สิ่งที่เราหาสิ่งที่เราขวนขวายสิ่งที่เราอยากได้มานั้นกลับไม่มีสุขบางครั้งบางคราก็มีแต่ความทุกข์มีแต่ความดิ้นรนขณะที่อยากหามีความต้องการก็มีทุกข์เร่าร้อนทรมานจิตใจนี่ก็แปลว่าเราทั้งหลายหาความสุขแต่ก็ยึดตั้งอยู่บนในความทุกข์บางคนก็ได้รับความสุขแต่ก็เป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเป็นชั่วครู่ชั่วยาม ในที่สุดความสุขก็กระจายละลายมลายหายไปจากที่เคยสุขมากมีความผาสุกมีความสบายใจอิ่มอกอิ่มใจไม่นานความรู้สึกนั้นก็จางหายไปก็แปลว่าไม่มีอะไรมั่นคงถาวร ในที่สุดก็จะหวนกลับมาหาความทุกข์เราก็ดิ้นรนทุรนทุรายอยู่กับความทุกข์มาเป็นเวลายาวนานคิดว่าตัวเองนั้นจะมีแต่ความตกต่ำมีแต่ความอึดอัดคับแค้นในจิตใจแต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยทุกข์ก็จางหายไปกลับเป็นไม่ทุกข์เพราะเราชินเราชามีเรื่องใหม่เกิดขึ้นทำให้เรานั้นได้มีสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ก็ไม่อยู่กับเราแบบยาวนาน ความสุขก็ไม่อยู่กับเราแบบยาวนานนี่ก็จึงเป็นที่มาว่าไม่ว่าอะไรก็ตามจะต้องเปลี่ยนแปลงไปก็จะอยู่ในอารมณ์ทั้งสามคือมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์และไม่สุขไม่ทุกข์นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของบรรดามนุษย์ที่ไม่มีใครจะควบคุมครอบครองบังคับบัญชาได้ และรวมกระทั่งถึงบรรดาความจำทั้งหลายที่มีอยู่ในตัวมนุษย์เราก็จำได้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าคือใครชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนเคยทำดีทำชั่วมาอย่างไรนี่ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราแต่บางครั้งบางคราเราก็อาจจะเป็นผู้หลงหลงลืมลืมว่าความจำเป็นของเราแต่ทำไมถึงไม่ให้เราได้ใช้งานตลอดเวลาอยากจะคิดอยากจะนึกอยากจะเป็นผู้จำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ก็ไม่สามารถจำได้ นี่ก็มีอยู่ในตัวมนุษย์ร่วมรวมถึงความคิดความคิดนั้นเป็นสิ่งที่เรานั้นไม่สามารถบังคับบัญชาได้แม้บางครั้งไม่อยากคิดก็จะต้องหวนกลับไปคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องให้เกิดความสุขเกิดความอยากหรือเกิดความทุกข์เกิดความทรมานเราก็จึงหมุนเวียนอยู่กับความคิดทั้งหลายทั้งปวงที่เรียกว่าปรุงแต่งไม่จบไม่สิ้นเพราะเราปรารถนาความสุขเราก็เลยคิดอยากจะหาความสุขในที่สุดความทุกข์มาเราก็อยากจะหนีจากออกจากความทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนไปมนุษย์ก็จึงเป็นผู้คิดไม่หยุดไม่หย่อนไม่สามารถจะบังคับบัญชาให้หยุดคิดหรือคิดในเรื่องที่ดีได้รวมกระทั่งถึงสิ่งที่มากระทบการกระทบของการที่เราได้เห็นการที่เราได้ยินนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็จับต้องไม่ได้เช่นกลิ่นเราก็จับต้องไม่ได้แต่ก็รู้ว่ามีกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น กลิ่นที่พอใจหรือกลิ่นที่ทรมานใจเบื่อหน่ายทุกข์ทรมานนี่ก็กระทบอยู่ไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่อร่อยก็ไม่สามารถที่จะจับต้องเป็นตัวเป็นตนได้ความเย็นความหนาวความร้อนความแข็งความนุ่ม กระทบอยู่ในตัวเราตลอดเวลาซึ่งเราก็รู้สึกได้แต่เราก็ไม่สามารถจับต้องได้รวมกระทั่งถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปพระพุทธองค์ก็จึงให้เราได้แยกแยะมาเป็นสองอย่างคือกายและใจแยกแยะมาเป็นส่วนประกอบของมนุษย์ก็คือขันธ์ทั้งห้าเราก็จะได้เห็นว่าเรามีรูปขันธ์ก็คือมีกายที่เราจับต้องได้และมีเรื่องของใจที่เรามีความสุขความทุกข์มีความจำรวมทั้งมีความคิดรวมทั้งถึงมีสิ่งที่มากระทบนี่ก็เราเคยได้ยินกันมาว่ามีรูปมีเวทนามีสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณนี่ไม่ใช่ผีแต่วิญญาณนั่นคือการกระทบคือผัสสะคือการที่เรามีอายตนะทั้งหกเราก็จึงได้รับอารมณ์ต่างๆตลอดเวลา ปัญหาและคำตอบก็อยู่ที่ห้าอย่างนี้เท่านั้นเองปัญหาก็คือว่าทำไมเราถึงยังรักเราถึงยังยึดเราถึงยังหวงเราถึงยังห่วงเรารู้สึก ปกปักรักษาคุ้มครองเป็นผู้ที่พยายามบำรุงบำเรอในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ทำงานเปล่าโดยทั้งเสียเวลาเปล่าและก็เสียกำลังทุกสิ่งทุกอย่างไปแบบไม่มีอะไรตอบแทนเลยเพราะเรากำลังหวงห่วงในเรื่องของกายเรา ไม่ให้เปื่อยไม่ให้เน่าไม่ให้แก่ไม่ให้เป็นผู้เปลี่ยนแปลงไม่ให้เจ็บไม่ให้เป็นผู้พิกลพิการไม่ให้เป็นผู้เสื่อมสภาพเสื่อมสถานะถึงเราจะป้องกันกินดีอย่างไรก็ตามจะอยู่ดีอย่างไรก็ตามนุ่งห่มอย่างไรก็ตามจะเอาหยกเอายามาบำรุงรักษา มากมายใดๆก็ตามเราก็จะเห็นความจริงว่าเราไม่สามารถยับยั้งความ ทุรนทุรายความเปลี่ยนแปลงรวมถึงความแก่ความเฒ่าได้เราจะอยู่ในสถานะของคนที่กำลังเสื่อมสลายและพังทลาย นับวันก็ยิ่งแก่ลงนับวันก็ยิ่งหมดเรี่ยวหมดแรงนับวันก็ยิ่งเป็นผู้ที่ไม่สามารถบังคับบัญชาเรื่องราวอวัยวะของเราได้นั่นก็แปลว่าเราทั้งหลายทั้งปวงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่มีใครไม่มีอะไรที่จะเชื่อฟังเราไม่มีอะไรที่เขาจะได้เห็นใจเราว่าเราอุตส่าห์ดูแลทนุถนอมพยายามปกปักรักษาบำรุงบำเรอหาทุกสิ่งทุกอย่างมาในที่สุดกายเราก็ทรยศเราไม่มีความมั่นคงไม่มีความแข็งแรงไม่มีความหนุ่มไม่มีความสาวหลงเหลือไว้เลยในที่สุดก็เดินทางไปสู่ความแก่ความเฉาความเสื่อมสลายพังทลายของอวัยวะนี่คือ สัจธรรมที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็พบกับตัวเองเจอกับตัวเองแต่เราก็ยังไม่สามารถทำใจได้เราก็ไม่สามารถที่จะยอมรับได้มนุษย์ก็จึงมีปัญหาในที่สุดนอกจากขันธ์ที่เรียกว่าเป็นรูปขันธ์เป็นกายแล้วเรายังเข้าไปเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นในความสุขไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศชื่อเสียงความสุขความสำเร็จใดๆก็ตามมนุษย์ทั้งหลายมีความสุขก็อยากจะให้ความสุขเป็นสมบัติของตนเองถึงจะปกปักรักษาหาสิ่งต่างๆมาบำรุงบำเรอหาที่จะมาทนุถนอมหาที่จะมาเพิ่มเติมเราก็ไม่สามารถจะมีความสุขได้ตลอดเวลาและตลอดไปก็จะเปลี่ยนแปลงไปความสุขที่ทรยศเราไม่อยู่กับเรากลับนำความทุกข์มาหาเรานี่ก็แปลว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้แต่เราก็ยังเป็นผู้ยึดมั่นว่าใจเรานั้นเป็นของของเราความจำทั้งหลายที่เริ่มเสื่อมสลายเริ่มที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเคยจำหลายสิ่งหลายอย่างได้แต่เมื่อการเวลาผ่านไปหลายสิ่งหลายอย่างแม้เวลาอันสั้นก็ยังจำไม่ได้ไม่สามารถจะนึกออกไม่สามารถที่จะคิดออกว่าเคยทำอะไรต้องการเป็นอะไรตั้งใจว่าอย่างไรหายเลือนไปหมดนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นพยายามที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีสติมีสตังให้เป็นผู้มีปัญญาแต่ในที่สุดด้วยอวัยวะด้วยกาลเวลาและด้วยสภาพของธรรมชาติจึงทำให้มนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะจำอะไรได้ไม่สามารถจำข้ามภพข้ามชาติได้ไม่สามารถจำในภพนี้ชาตินี้ได้ไม่สามารถจำในตอนที่เป็นเด็กไปตอนที่ผ่านมาไม่บางคนนั้นแค่อาทิตย์เดียวก็จำไม่ได้แล้วเคยไปทำอะไรมาเคยมีอะไรมามั่งหลายคนนั้นแค่วันเดียวก็ยังจำไม่ได้ก็แสดงว่าเราไปยึดมั่นในถือมั่นสิ่งที่ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรานั้นเชื่อใจมั่นใจว่าเขาจะอยู่กับเราอยู่ใต้บังคับบัญชาเรารวมกระทั่งถึงความคิด ความคิดนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาบางครั้งบางคราไม่อยากจะคิดเบื่อหน่ายที่จะคิดอยากจะคิดแต่เรื่องดีอยากจะคิดแต่เรื่องที่เป็นกุศลอยากจะคิดแต่เรื่องที่ทำให้สุขกายสบายใจ แต่ในที่สุดความคิดก็ไม่เชื่อฟังเราหวนกลับไปคิดเรื่องที่วิตกกังวลบางครั้งก็คิดให้เกิดความโกรธคิดให้เกิดความโลภคิดให้เกิดความหลงคิดให้เกิดความมัวเมาคิดให้เกิดเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นกรรมติดเนื้อติดตัวตลอดเวลานี่ก็เป็นสิ่งที่เราหวงแหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มากระทบทางตาทางหูจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจเราก็จึงไปหาข้าวของมาเพื่อที่จะเสพทางตาขอให้ความสุขนี้ค้างคาและไม่เปลี่ยนแปลงก็เป็นอัน เกิดขึ้นได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเสียงทั้งหลายที่กระทบหูก็จางหายไปเสียงที่ทำให้เกิดความพอใจเกิดให้ความสุขใจสบายใจเกิดความอิ่มใจก็ละลายหายไปไม่อยู่ไม่มั่นคงไม่มีอะไรถาวรนี่ก็เป็นสิ่งที่มากระทบตาหูรวมทั้งจมูกลิ้นรสชาติก็เปลี่ยนแปลงไปกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นก็เปลี่ยนแปลงไปสัมผัสที่เรียกว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งนุ่มทั้งหลายทั้งปวงเดี๋ยวก็แข็งเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็นุ่มเดี๋ยวก็ กระด้างนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวมนุษย์รวมกระทั่งถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจก็มีแต่การเปลี่ยนแปลงไป คำตอบก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนธรรมะไม่ได้อยู่ไกลธรรมะอยู่ในตัวเราแต่ว่าเป็นเรื่องยากที่เรานั้นจะทำความเข้าใจถ้าทำความเข้าใจแล้วก็ยังเป็นเรื่องยากแห่งการทำใจหลายคนก็อาจจะเคยประพฤติปฏิบัติหลายคนก็อาจจะเป็นคนที่รู้เป็นคนได้พิจารณาแต่ทำไมยังทำใจไม่ได้ยังหวนกลับไปที่จะอยากเป็นหวนกลับไปที่จะโลภหวนกลับไปที่จะโกรธเกลียดคนนั้นคนนี้เป็นห่วงวิตกกังวลเรื่องนั้นนี้ยังเป็นคนที่หวนกลับไปที่อยากจะมีความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมามีความโกรธความแค้นมีความอยากได้ไม่จบไม่สิ้นนี่เป็นสิ่งที่รู้มีสิ่งที่เห็นเป็นสิ่งที่ได้ประจักษ์อยู่กับตัวเองแต่ทำไม่ได้นั่นก็แปลว่าเรานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่เข้าถึงจิตเข้าถึงใจ แตกต่างจากบรรดาอริยบุคคลที่เขาทำใจได้ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดหรือไม่มีสติไม่มีปัญญาเขาก็เป็นอย่างเรามาก่อนนั่นแหละเคยมีความยึดติดมีความอยากได้มีความหวงมีความห่วงอยากจะหาความสุขปกปักรักษาตนเองพยายามเพิ่มพูนทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความมั่นคงถาวรแต่ในที่สุดเขาก็พบความจริงว่าเขาจะทำอย่างไรให้ตายก็ไม่มีทางที่จะกักขังความสุขไว้ได้ความมั่นคงถาวรและความเป็น <coughs> อมตะได้เขาต้องอยู่ในสถานะของความที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในที่สุดทั้งหลายทั้งปวงก็จึงทำให้หวนกลับมาคิดว่าบัดนี้เรากำลังถูกหลอกให้เข้าไปยึดถูกหลอกให้เข้าไปหวงห่วงถูกหลอกเข้าไปครอบครองใช้เวลาทั้งหมดในชีวิตเพื่อจะปกปักรักษาคุ้มครองและปกป้องรวมกระทั่งถึงเพิ่มพูนทุกสิ่งทุกอย่างและในการที่เราได้ทำไปนั้นก็เป็นการคว้าน้ำเหลวเมื่อถึงยามที่เราจะต้องตายจากไปไม่มีอะไรคงเหลือไว้ให้เราได้ถือไม่มีอะไรคงเหลือไว้ให้เราได้เอาเป็นเครื่องยึดที่จะปกปักรักษาให้เราไม่ต้องทุกข์ทรมานทุกอย่างสลายคลายไปพิจารณาจากร่างกายเราก็จะต้องเสื่อมจะต้องสลายจะต้องพังทลายไม่มีความแข็งแรงไม่มีความจำไม่มีความสุขใดๆมีแต่ความเปื่อยมีแต่ความเน่ามีแต่เรื่องที่จะต้องผุพังนี่ก็เป็นสิ่งที่เราถูกหลอกกันมาทั้งชีวิตเพื่อจะปกปักรักษารักตัวเองพยายามต่อสู้ทะเลาะเบาะแว้งเข็นฆ่ากันเมื่อจะเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบกันทำร้ายทำลายกันก็เป็นไปเพื่อความปกป้องตัวเองและความเพิ่มพูนไม่ว่าจะเรื่องทางกายและทางใจมนุษย์ก็จึงมีปัญหาที่ไม่ได้ กัน <coughs> ที่ไม่ได้ มีอะไรที่จะมาทำให้เราผิดพลาดนอกจากความคิดของเราเองเราก็เป็นผู้ที่ถูกหลอกและก็หลอกตัวเองว่าร่างกายก็เป็นของเราทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของเรานอกนั้นก็ยังเอาของคนอื่นเอาสิ่งอื่นมาเป็นของเราอีกไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเราถึงจะเกิดมาในสายเลือด ถึงจะเคยเป็น คนที่อยู่ผูกพันกันมากมายเพียงใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็ไม่ต่างกันเราก็ไม่มีกายที่มั่นคงถาวรในตัวเขาที่เราก็ไปยึดเขาก็ไม่มีความมั่นคงถาวรใดๆทั้งสิ้นเราแก่เขาก็แก่เรา เป็นผู้เจ็บป่วยเขาก็เจ็บป่วยเราจะต้องเป็นผู้ล้มตายเขาก็ล้มตายทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์บนโลกใบนี้ไม่ต่างกันทั้งที่เราก็รู้จักตัวเองแต่ เราก็ยังทำใจไม่ได้นอกจากยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางตัวเองได้แล้วยังเอาคนอื่นมายึดไว้อีกว่าเป็นคนของเราเป็นสิ่งที่เราจะต้องหวงแหนเป็นสิ่งที่เราจะต้องครอบครองเป็นสิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้ควบคุมนั่นก็แปลว่ามนุษย์นั้นกำลังถูกหลอกและถามว่าถ้าเราไปครอบครองไปหวงแหนและไปเกี่ยวข้องเป็นเจ้าข้อเจ้าของมีโทษมีภัยอย่างไรก็เป็นเรื่องของการที่ทำให้เรานั้นเกิดความวิตกกังวลเราหวงเราห่วงอะไรเราก็จะไม่สามารถทำใจให้เป็นกลางได้เหมือนกับข้าวของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ของเราจะผุจะพังจะหายไปจะใครจะทำร้ายทำลายไปเราก็ไม่รู้สึกเดือดร้อนไม่รู้สึกเป็นความทุกข์ยากลำบากเราก็ยังนอนหลับเราก็ยังกินอิ่มนอนสบายไม่มีความรู้สึกทุรนทุรายแต่ถ้าอะไรที่เป็นของเราแล้วเราจะทุรนทุรายเราจะทรมานจิตทรมานใจเราจะวิตกกังวลหากควบคุมไม่ได้ก็จะออกมาเป็นความโกรธเป็นความอยากจะทำร้ายทำลายอยากที่จะเข่นฆ่ากันอยากที่จะ <coughs> ทำให้เป็นเรื่องของความเสียหายนั่นก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเข้าไปยึดติดไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือคนอื่นก็ถือเป็นภาระเป็นความทุกข์ยากลำบากเป็นความทรมานโอกาสแห่งการที่จะหากิเลสและหาบาปทั้งหลายทั้งปวงใส่ตัวมีไปตลอดเวลาเพราะมีแต่ความปรารถนาใครก็ตามจะมาทำให้ตัวเองและคนที่เรารักคนที่เราหวงห่วงนั้นกำลังจะทรุดจะโทรมจะเสียหายเราก็จะวิตกกังวลเราก็จะโกรธเราก็จะแค้นเราก็จะอาฆาตพยาบาทนี่ก็แปลว่าความเข้าไปยึดในสิ่งที่ไม่มีตัวตนเป็นบ่อเกิดแห่งการที่ทำให้เราจะต้องสร้างเวรสร้างกรรมบางครั้งก็มีแต่ความอยากได้เห็นอะไรที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญความยิ่งใหญ่ก็อยากจะได้มาครอบครองอยากจะหามาให้คนที่เรารักคนที่เราปรารถนาดีคนที่เราเป็นผู้มีความผูกพันได้ในสิ่งที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างนั้นเกินความจำเป็นแต่เราก็อยากจะบำรุงบำเรอให้เกิดความผาสุกในที่สุดเราก็จึงเป็นคนที่มีความโลภไม่จบไม่สิ้นเรามีความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาสนุกสนานถูกขังตัวเองไว้กับเรื่องบนโลกใบนี้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นควรจะต้องกอบโกยความสุขควรจะต้องหามาใส่มาและขังความสุขไว้อยู่กับเรามนุษย์ทั้งหลายก็จึงมีแต่ความหลงมัวเมาสนุกสนานในที่สุดก็จึงเป็นจิตที่มีอกุศลจิตที่มีแต่ความขุ่นมัวพระพุทธองค์ได้เป็นผู้ตรัสเป็นผู้บอกเป็นผู้สอนว่าเหตุแห่งการสร้างเวรสร้างกรรมเหตุแห่งการทำบาปทำชั่วเหตุแห่งการมีกิเลสก็เกิดจากความโลภความโกรธความหลงความโลภความโกรธความหลงนั้นเป็นไปเพราะว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้เข้าใจผิด รักตัวเองรักคนของเรารักความรู้สึกของเรารักในสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ที่เป็นของเรารักและหวงห่วงถึงขนาดฆ่ากันถึงขนาดทำร้ายกันแข่งแย่งชิงดีกัน โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าเป็นเวรเป็นกรรมขณะที่จิตกำลังขุ่นมัวนั้นยังส่งอาการไปทางวาจายังส่งอาการไปทางใจสามารถที่จะทำสงครามสามารถที่จะปล้นฆ่าสามารถที่จะเบียดเบียนกันได้นั่นก็แปลว่ามนุษย์ถูกหลอกและจากการกระทำนี้เองก็จึงเป็นเหตุแห่งความวุ่นวายเสียหายจะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นจะต้องกลับมาอาฆาตพยาบาทข้างแค้นกันเป็นผู้ไม่มีความร่มเย็นในจิตใจหากเราได้พิจารณาทำไมพระพุทธองค์ถึงไม่มีความร้อนไม่มีความรุ่มเร่าร้อนในจิตใจไม่มีความทุรนทุรายบรรดาอริยสงฆ์พระอรหันต์ทั้งหลายทำไมเป็นคนที่มีแต่ความผาสุกแค่ไหนก็ได้อะไรก็ได้อยู่กันไปวันๆเหมือนกับคนไม่มีอนาคตแต่แท้ที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ถูกหลอกเขาเป็นคนที่ไม่ต้องสร้างเวรสร้างกรรมเขาไม่ต้องกลับมาทุกข์ทรมานเหมือนอย่างพวกเราที่จะต้องกลับมาใหม่เราไปไหนไม่ได้เราถูกกักขังไว้ด้วยอำนาจแห่งกิเลสที่จะต้องขังเราไว้ในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร31ภูมินั้นคือที่ที่เราไปไปมามาไม่จบไม่สิ้นแต่โดยรวมแล้วพวกเราทั้งหลายทั้งปวงก็ไปอยู่ในเบื้องต่ำไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกถามว่าทำไมมาว่ากันขนาดนี้ทำไมมาแช่งกันขนาดนี้เราก็ต้องถามตัวเองวันๆก็มีแต่ความโกรธวันๆก็มีแต่ความโลภวันๆก็มีแต่ความหลงอยากได้มีแต่ความยิ่งใหญ่มีแต่การทำร้ายกันมีแต่ความพอใจไม่พอใจไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะคิดถึงความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นสิ่งสมมุติเป็นสิ่งบัญญัติไม่ได้เป็นอะไรที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแต่เราไม่มองตอนที่มันดับไปเราจะมองที่มันตั้งอยู่และพยายามที่จะฝืนตัวเองหลอกตัวเองหลอกทุกคนว่ามันจะต้องอยู่และจะต้องเป็นของเราแต่ที่จริงแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องเสียหายเพราะเรานั้นหลอกตัวเองและหลอกคนอื่นจึงกล้าทำผิดทำบาปและในที่สุดความทุกข์ก็จะกลับมาหาเราเพราะความจริงก็จะปรากฏว่าเราก็จะต้องตายจากโลกนี้เราจะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เราจะไม่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้นที่จะมีเรื่องของเราอยู่บนโลกใบนี้กาลเวลาก็จะสลายทุกสิ่งทุกอย่างไปนี่ก็เป็นธรรมะอันสูงสุดที่อยู่ในตัวเราแต่มนุษย์มองไม่เห็นมนุษย์ไม่เข้าใจมนุษย์กลบเกลื่อนมนุษย์พยายามมองข้ามมนุษย์ไม่อยากฟังไม่อยากที่จะใส่ใจสนใจมนุษย์ก็ยังพอใจที่จะทุกข์ทรมานยากลำบากนี่ก็แปลว่ามนุษย์เป็นผู้ทำร้ายตัวเองบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าก็สอนเพียงแค่นี้เองให้เห็นว่าเรานั้นกำลังถูกหลอกมีอวิชชาที่ถูกหลอกเพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่ว่าจะเป็นตัวเราเข้าของของเราความรู้สึกของเราคนของเราอะไรอะไรที่เป็นของเรา นั่นก็แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้เป็นของเราหากเราอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจเป็นกลางเข้าใจด้วยปัญญาว่าอยู่กันไปและเมื่อถึงกาลเวลาก็ยอมรับได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะต้องพลัดพรากจากไปเพราะก่อนมาก็ไม่มีค้าไปก็ไม่ได้สามารถที่จะนำอะไรติดตัวไปได้ก็จึงเป็นผู้ที่เป็น ไม่สร้างเวรสร้างกรรมเป็นผู้มีอิสระธรรมะดูเหมือนยากแต่แท้ที่จริงแล้วก็เป็นความจริงที่ง่ายอยู่ในตัวเรามันยากตรงที่ทำใจมันยากตรงที่เข้าใจมันยากตรงที่ตัดใจก็เป็นปัญหาว่าและเราจะทำอย่างไรถึงจะทำใจเข้าใจและตัดใจได้ก็มีอย่างเดียวที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้เรานั้นจะต้องเป็นผู้มีสติและเป็นผู้มีปัญญาปัญญาก็ต้องเป็นปัญญาไม่ใช่เกิดจากการฟังปัญญาไม่ใช่เกิดจากการคิดแต่ปัญญาเกิดจากการภาวนาเพราะนอกจากความคิดของเราที่เป็นเรื่องของความตื่นแล้วก็ยังเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกที่จิตใจทั้งหลายทั้งปวงก็ทำงานไปพร้อมกับอำนาจแห่งกิเลสหากเรายุติกิเลสเรายุติความตื่นเต้นยุติการทำให้เกิดเป็นภพเป็นภูมิกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในจิตก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดพลังเราก็จะสามารถทำความรู้ความเข้าใจเห็นโทษและเห็นเรื่องของปัญหาได้ในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนกล้าตัดสินใจเพราะปัญญาบ่งบอกให้เราเห็นว่าหากเรายังฝืนเรายังดื้อเรายังเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นเราจะต้องเดือดร้อนเสียหายมากมายมหาศาลไม่จบไม่สิ้นพระพุทธองค์ในวันที่ได้ตรัสรู้ก็ได้ตรัสรู้เรื่องของตนในช่วงต้นว่าได้เวียนว่ายตายเกิดมามากมายมหาศาลได้เป็นผู้ทุกข์ทรมานอยู่ในวัฏสงสารเป็นทั้งสัตว์เดรัจฉานเป็นทั้งมนุษย์เป็นทั้งผู้ที่เคยเป็นเปรตเป็นอสุรกายอยู่ในนรกนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ก็ได้เห็นตัวเองว่าเราเองนั้นทุกข์ทรมานยากแสนสาหัสเหลือเกินเคยเป็นของทั้งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นเทพเป็นพรหมเป็นเทวดาแต่ก็ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่หลงเหลืออะไรไว้ให้เป็นที่ยึดมั่นได้เลยมีแต่การเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากเรายังหลงเข้าไปยึดในสิ่งทุกอย่างอีกเราก็จะต้องเดือดร้อนอีกหวนกลับมาที่จะตกนรกหมกไหม้อีกหลายคนนั้นในชาตินี้ถ้าพิจารณาจริงๆก็อาจจะรอดยากเพราะในอดีตที่ทำมาก็เป็นผลงานที่เรียกว่าจะต้องไปชดใช้มีแต่วันเวลาในปัจจุบันที่จะต้องรีบเร่งทำที่จะต้องหาสัจธรรมที่จะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อจะยุติและเพื่อที่จะก้าวข้ามเนี่ยหนีออกจากวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้มาตรัสรู้เพื่อจะมาบอกกล่าวก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนทั้งหลายทั้งปวงธรรมะมีมากมายแต่ธรรมะที่สำคัญที่สุดก็อยู่ในตัวเราธรรมะที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่การตัดสินใจของเรายอมรับความเป็นจริงในที่สุดผลแห่งการกระทำก็จะเป็นสิ่งที่เราได้รับเราวางมากเราปล่อยมากเราก็ไม่มีเวรไม่มีกรรมเราก็ไม่ต้องสร้าง ภพสร้างชาติในที่สุดเราก็จะกลายเป็นยุติเหมือนกับพระอริยสงฆ์พระอรหันต์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความทุกข์ทรมานใดๆทั้งสิ้นใครจะเป็นใครจะอะไรใครจะได้อะไรก็ไม่อิจฉาริษยาไม่เดือดร้อนไม่แข่งแย่งไม่ชิงดีเราจะเสียอะไรไปก็ถือเป็นเรื่องของวิบากกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามอำนาจกรรมก็อยู่กับปัจจุบันด้วยการที่มีสติรู้ตามความเป็นจริง ว่าจะไม่ให้อะไรใครๆทุกสิ่งทุกอย่างมาหลอกให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองให้เกิดความโลภเกิดความโกรธเกิดความหลงพระพุทธองค์ก็จึงเป็นผู้ร่มเย็นเป็นผู้มีความสบายเป็นทั้งกายและใจเป็นผู้ไปที่ไหนก็ไม่มีความเร่าร้อน ไม่เคยคิดจะเข่นฆ่าใครและไม่มีความ เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยการกินทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปตามด้วยเรียกว่า ชะตาแห่งบุญแห่งกุศลไม่มีอะไรที่จะมาบีบคั้นให้ต้องทุกข์ทรมานเหมือนกับพวกเราทั้งหลายทั้งปวงถึงจะนอนอยู่ในบ้านใหญ่ก็ยังทุกข์ยังทรมานถึงจะอยู่ในที่ที่มีแต่ความผาสุกสนุกสนานเดี๋ยวก็กลายเป็นคนกุ้มใจกุ้มอกเป็นผู้ที่วิตกกังวลเป็นผู้ที่ร้อนรนกับการรักษาสถานะของตนเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็จะต้องเป็นผู้จากโลกนี้ไปโดยไม่เหลืออะไรนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าถึงธรรมการปรงการสลกสังเวชนั้นไม่ได้หมายความว่าทำให้เราเศร้าไม่ได้หมายความว่าทำให้เราจะต้องเป็นผู้น้อยเนื้อต่ำใจแต่ทำให้เรารู้ตามความเป็นจริงว่าเราก็ควรจะยอมรับว่าไม่มีอะไรที่เราจะสามารถควบคุมครอบครองได้เราก็ควรจะต้องวางใจให้เกิดความผาสุกรวมกระทั่งถึงให้เกิดความพอใจเกิดความพอแล้วและก็เกิดความ อิ่มใจว่าเรานั้นไม่ได้สร้างเหตุสร้างปัจจัยแห่งการต้องทุกข์ยากลำบากทรมานดังนั้นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็อาจจะเป็นผู้สงสัยว่าธรรมะอยู่ที่ไหนธรรมะคืออะไรธรรมะเป็นอย่างไรธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหนไม่เป็นอะไรและไม่ได้อยู่กับใครก็อยู่กับตัวเราอยู่ที่กายและใจของเรานี่ก็คือคำตอบและก็คือปัญหาที่ทุกข์ยากลำบากทรมานก็เพราะกายและใจจะออกจากความทุกข์ยากลำบากทรมานได้ก็ออกที่กายและใจเห็นความเป็นจริงเราก็จะเป็นผู้ตัดสินใจได้ก็จะกลายเป็นผู้มีปัญญาสมกับที่ได้มาเกิดได้มาพบพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสได้เรียนรู้สัจธรรมได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมก็จะได้ผลแห่งการปฏิบัติเป็นไปเพื่อการยุติพ้นจากอำนาจแห่งการต้องทุกข์ทรมานในวัฏฏะสงสารบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้พัฒนาตัวพัฒนาตนจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ดีกว่าไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นของมีค่าเป็นของมีราคาจะหาความเข้าใจได้ยากลำบากไม่รู้จะเกิดอีกกี่ชาติกว่าจะได้เข้าใจสัจธรรมกว่าจะได้เห็นสัจธรรมดังนั้นก็จงได้เป็นผู้ มีความเคารพในธรรมรวมกระทั่งถึงทำให้ตัวเองได้ประโยชน์อันสูงสุดก็จะกลายเป็นผู้ได้รับอานิสงส์อันมากมายบัดนี้อานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงให้กับพุทธธรรมก็กลายเป็นผู้ที่พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนผ่านความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคทำลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นในความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสผู้ดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญมือสติปัญญาได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปัจจยธรรม37ประการในมรรคสวังกีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูมายาภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด